หนึ่งแทนรถปิกอัพนะคะ อุตสาหกรรมที่ สาม ที่จะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คืออุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ จากการศึกษาของ ITD จะพบว่าอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ เป็นอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์ในปี ห้าหนึ่ง ค่อนข้างรุนแรงมาก และก็อาจจะไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ต่อไปได้ หากไม่มีมาตรการบรรเทาผลกระทบจากภาครัฐ และก็ไม่มีการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมนะคะ เนื่องจากอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่มีปัจจัยพื้นฐานค่อนข้างอ่อนแอ แล้วก็มีความเชื่อมโยงกับต่างประเทศค่อนข้างสูง แม้ว่าอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับจะเป็นอีกอุตสาหกรรมหนึ่งที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของไทยนะคะ แล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่มีการสร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็มีการจ้างงานในระดับที่สูง และเป็นอุตสาหกรรมส่งออก หนึ่งในสิบ ของอุตสาหกรรมส่งออกหลักของประเทศไทย แต่เนื่องจากอุตสาหกรรมนี้มีความเชื่อมโยงกับต่างประเทศสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพึ่งพาการส่งออก โดยตลาดส่งออกหลักก็ได้แก่สหรัฐอเมริกา สหภาพยุโรป และญี่ปุ่น ซึ่งล้วนเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์การเงินโลกปี ห้าหนึ่ง ประกอบกับสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับเป็นสินค้าที่ฟุ่มเฟือย แล้วก็ปริมาณความต้องการซื้อสินค้าก็จะขึ้นอยู่กับรายได้ของผู้บริโภคเป็นหลัก ทำให้อุตสาหกรรมนี้ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์ในปี ห้าหนึ่ง อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ นอกจากนี้วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตอัญมณีและเครื่องประดับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัตถุดิบที่นำเข้าจากต่างประเทศ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ทองคำ ถึงแม้ประเทศไทยสามารถขุดทองคำได้ แต่เนื่องจาก มีปริมาณที่น้อยแล้วก็ไม่เพียงพอต่อการ ผลิตอัญมณีและเครื่องประดับนะคะ ทำให้ต้องมีการนำเข้า โดยตลาดนำเข้าหลักของประเทศไทยก็ได้แก่ สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรเลีย ฮ่องกง ญี่ปุ่น และมาเลเซียนะคะ สำหรับเงินและทองคำขาวก็เป็นโลหะ มีค่าอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่นิยมนำมาผลิตเป็นเครื่องประดับ โดยประเทศไทยก็ต้องนำเข้ามาเพื่อใช้ในการผลิตอัญมณีเช่นกัน สำหรับเพชรนะคะ เนื่องจากประเทศไทยไม่มีแร่เพชรเป็นของตัวเอง ทำให้ต้องนำเข้าเพชรดิบมาจากต่างประเทศ เพื่อมาเจียระไนในประเทศไทยนะคะ ซึ่งแหล่งนำเข้าเพชรที่สำคัญของประเทศไทยก็ได้แก่อินเดีย เบลเยียม อิสราเอล ฮ่องกง และศรีลังกา สำหรับพลอยแม้ว่าไทยจะเคยเป็นแหล่งพลอยที่สำคัญของโลก แต่ปัจจุบันจำนวนพลอยสีที่สามารถขุดได้ในประเทศไทยก็มีจำนวนลดลง และก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการ จึงต้องนำเข้าพลอยจากต่างประเทศเช่นกัน โดยอาจจะเป็นในลักษณะที่คนไทยเนี่ยเข้าไปทำในเหมืองพลอย แล้วก็รับซื้อพลอยดิบจากต่างประเทศ หรืออาจจะมีผู้ค้าจากต่างประเทศเดินทางเข้ามาขายพลอยด้วยตัวเองนะคะ อาจจะขายในตลาดพลอยอย่างเช่นที่จังหวัดจันทบุรีเป็นต้น โดยแหล่งนำเข้าพลอยที่สำคัญของไทยก็ได้แก่สหรัฐอเมริกา ฮ่องกง และอินเดียเป็นต้นค่ะ ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ในอุตสาหกรรมนี้จะเป็นอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาด ย่อมนะคะหรือ เอส เอ็ม อี ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการรับจ้างผลิตมากกว่าที่จะผลิตภายใต้แบรนด์ของตัวเอง โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นธุรกิจในครอบครัวที่เน้นการใช้แรงงานเป็นหลัก เนื่องจากแรงงานไทยเป็นแรงงานที่มีฝีมือดี แล้วก็มีความชำนาญในการเผาพลอยหรือหุงพลอยนะคะ โดยประสบการณ์นี้ก็คือได้มาจากการสะสมมาเป็นระยะเวลานานจากรุ่นสู่รุ่น แล้วก็เป็นความชำนาญที่ไม่สามารถจะลอกเลียนแบบกันได้ โดยแรงงานไทยเนี่ยก็ยังมีทักษะสูงในการเจียระไน พลอยแล้วก็เจียระไนเพชรด้วยนะคะ โดยศูนย์กลางการปรับปรุงพลอยที่มีคุณภาพที่สุดของโลกเนี่ยก็คืออยู่ที่ประเทศไทย อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ประกอบการไทยก็ยังขาดนักออกแบบที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล แล้วก็การออกแบบก็ยังขาดความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เนื่องจากธุรกิจส่วนใหญ่ก็จะเป็นธุรกิจในครอบครัวที่ยังขาดการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ และก็บางรายเนี่ยก็ยังไม่มีการจดทะเบียนธุรกิจ หรือจดทะเบียนโรงงานอย่างถูกต้อง ทำให้ไม่สามารถที่จะทราบถึงต้นทุนการดำเนินการอย่างแท้จริง ปัญหาอีกประการหนึ่งที่สำคัญของผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับนะคะ ก็คือปัญหาการเข้าถึงแหล่งเงินทุน เนื่องจากสถาบันการเงินในประเทศมองว่าอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ เป็นอุตสาหกรรมที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูง อีกทั้งการประเมินราคาวัตถุดิบ และก็สินค้าเนี่ยทำได้ค่อนข้างยาก ทำให้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ยังต้องพึ่งพิงแหล่งเงินทุนส่วนตัวเป็นหลักนะคะ แล้วก็ประกอบกับการขาดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการตามที่ได้กล่าวไปแล้วทำให้เมื่อเกิดวิกฤตการณ์ขึ้น ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ จึงต้องเผชิญกับปัญหาสภาพคล่องอย่างรุนแรง นอกจากนี้นะคะ อุตสาหกรรมนี้ยังได้รับผลกระทบจากยอดขายที่รุนแรงเช่นกัน ทำให้ผู้ประกอบการจำนวนมากต้องปิดกิจการลง อีกทั้งยังต้องประสบกับความผันผวนของราคา วัตถุดิบที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ จากที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ เป็นอุตสาหกรรมที่มีปัจจัยพื้นฐานค่อนข้างอ่อนแอ อีกทั้งยังเชื่อมโยงกับต่างประเทศค่อนข้างสูง ทำให้อุตสาหกรรมนี้ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์การเงินโลกปี ห้าหนึ่ง ค่อนข้างรุนแรง อย่างไรก็ดีนะคะ ในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปี ห้าสอง ก็เริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมนี้ เนื่องจากมีคำสั่งซื้อกลับเข้ามา ประกอบกับคณะรัฐมนตรีก็มีมติที่จะยกเลิกภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับวัตถุดิบที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ โดยให้ยกเลิกมูลค่าภาษีนำเข้านี้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมของปี ห้าสอง ไปจนถึงธันวาคมของปี ห้าสี่ ทำให้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมนี้ก็มีสภาพคล่องที่ดีขึ้น แล้วก็สามารถฟันฝ่ากับวิกฤตการณ์ในปี ห้าหนึ่ง ไปได้ค่ะ สำหรับอุตสาหกรรมสุดท้ายคืออุตสาหกรรมอาหารทะเลแปรรูปนะคะ อุตสาหกรรมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจ ของประเทศไทย เนื่องจากเป็นอุตสาหกรรมที่มีความเชื่อมโยงกับภาคเกษตรกรรมนะคะ ซึ่งเป็นภาคการผลิตพื้นฐานของประเทศไทย เมื่อพิจารณาผลิตภัณฑ์ในอุตสาหกรรมอาหารทะเลแปรรูปแล้วก็จะพบว่าผลิตภัณฑ์ปลาทูน่ากระป๋อง แล้วก็ผลิตภัณฑ์กุ้งนะคะ ประเภทกุ้งแปรรูป แล้วก็กุ้งสดแช่เย็นแช่แข็งนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์หลักของอุตสาหกรรมอาหารทะเลแปรรูป โดยไทยจะส่งออกผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูปไปยังสหรัฐอเมริกา สหภาพยุโรป และญี่ปุ่นเป็นหลัก ซึ่งกลุ่มประเทศนี้ก็ได้รับผลกระทบรุนแรงจากวิกฤตการณ์ในปี ห้าหนึ่ง ทำให้อุตสาหกรรมอาหารทะเลแปรรูปได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามผลกระทบที่ได้รับก็ไม่รุนแรงเท่ากับสามอุตสาหกรรมที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมที่พึ่งพาตลาดส่งออกเป็นหลักนะคะ แล้วก็มีตลาดปลายทางเป็นประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็สหภาพยุโรป โดยในปี ห้าสอง นะคะ มูลค่าการส่งออกผลิตภัณฑ์กุ้งและปลาทูน่ากระป๋องมีการขยายตัว ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะความโชคดีของประเทศไทย ที่ประเทศคู่แข่งอย่างประเทศจีนเนี่ยประสบปัญหาด้านการปนเปื้อนของอาหาร และเวียดนามก็ประสบกับปัญหาด้านโรคระบาดในกุ้งนะคะ นอกจากนี้กุ้งยังจัด เป็นสินค้าอาหารที่มีความยืดหยุ่นต่ออุปสงค์ต่อรายได้ต่ำ นั่นหมายความว่าไม่ว่ารายได้จะต่ำหรือสูงนะคะ ปริมาณความต้องการของสินค้าก็ไม่ได้แปรเปลี่ยนไปตามรายได้ของผู้บริโภค เช่นเดียวกันกับปลาทูน่ากระป๋องนะคะ ก็จะได้รับผลกระทบที่ไม่ค่อยรุนแรงมากนัก เนื่องจากปลาทูน่ากระป๋องเนี่ยก็ถือเป็นสินค้าที่มีความจำเป็น และด้วยความที่เป็นสินค้าที่มีราคาไม่แพง จึงทำให้เหมาะสำหรับการบริโภคในช่วงวิกฤตครั้งนี้นะคะนอกจากนี้ผู้บริโภคก็ยังมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคนะคะ โดยที่จะมีการออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านน้อยลง แล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นการซื้ออาหารที่พร้อมสำหรับรับประทานมา มารับประทานในบ้านนะคะ ก็ทำให้อาหารทะเลแปรรูปของไทยเนี่ยเป็นที่นิยมมากขึ้นในตลาดไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่าสหภาพยุโรปนะคะ แม้ว่าอุตสาหกรรมปลาทูน่ากระป๋องนะคะ จะเป็นอุตสาหกรรมที่มีการพึ่งพิงวัตถุดิบจากการนำเข้าเป็นหลักโดยประมาณร้อยละเก้าสิบของวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตปลาทูน่ากระป๋องนะคะ จะมาจากการนำเข้าจากต่างประเทศ เนื่องจากอุตสาหกรรมประมงของไทยยังมีศักยภาพในการจับปลาทูน่าเพื่อมาผลิตในอุตสาหกรรมนี้ได้น้อยอยู่นะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากผลิตภัณฑ์กุ้งแปรรูปหรือกุ้งสดแช่เย็นแช่แข็ง เนื่องจากกุ้งที่นำมาใช้ในการแปรรูปเพื่อการส่งออกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกุ้งเพาะเลี้ยง โดยโดยพันธุ์ที่เพาะเลี้ยงเนี่ยก็คือเป็นกุ้งขาวแปซิฟิกหรือกุ้งขาวแวนนาไม เนื่องจากเป็นกุ้งพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายโตเร็ว แล้วก็ยังสามารถต้านทานโรคได้ดีอีกด้วยนะคะ แหล่งเพาะเลี้ยงกุ้งที่สำคัญของประเทศไทยก็อยู่ที่ฉะเชิงเทรา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชเป็นต้น โดยกุ้งที่ได้จากการจับตามแหล่งธรรมชาติของประเทศไทย ส่วนใหญ่จะเป็นการบริโภคภายในประเทศ เนื่องจากไทยยังจับได้ในปริมาณที่น้อย ประกอบกับการที่สหรัฐอเมริกานะคะ มีการประกาศห้ามไม่ให้นำเข้ากุ้งที่จับได้จากแหล่งธรรมชาติของไทย ไปผลิตแปรรูปเพื่อการส่งออก ดังนั้นกุ้งที่ใช้ในการแปรรูปเพื่อการส่งออกก็จะเป็นกุ้งที่ได้มาจากการเพาะเลี้ยงค่ะ เนื่องจากผลิตภัณฑ์กุ้งและปลาทูน่ากระป๋องที่ส่งออกของไทยนะคะ เป็นสินค้าที่มีราคาไม่แพง และปริมาณการซื้อของผู้บริโภคก็ไม่ได้แปรเปลี่ยนไปตามรายได้ของผู้บริโภคมากนัก ประกอบกับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมนี้นะคะ ก็มีการดำเนินธุรกิจมาอย่างยาวนาน และมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในตลาดต่างประเทศ อีกทั้งคุณภาพของสินค้านะคะ ก็ผ่านมาตรฐานของประเทศคู่ค้าไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา แล้วก็สหภาพยุโรปทำให้อุตสาหกรรมอาหารทะเลแปรรูปเนี่ยไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากยอดขาย ที่รุนแรงมากนัก อย่างไรก็ตามปัญหาสำคัญที่อุตสาหกรรมนี้ประสบนะคะ นอกเหนือจากผลกระทบจากวิกฤตการณ์การเงินปี ห้าหนึ่ง ก็คือการขาดแคลนแรงงาน เนื่องจากแรงงานไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยนิยมมา ทำงานในอุตสาหกรรมอาหารทะเลแปรรูปมากนัก ทำให้อุตสาหกรรมนี้ต้องมีการจ้างแรงงานต่างด้าวเป็นจำนวนมาก ดังนั้นผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็จะพยายามผลักดันให้ภาครัฐเนี่ยเปิดโอกาสให้มีการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวได้สะดวกมากยิ่งขึ้น และเพิ่มโควต้าการขึ้นทะเบียนให้มากขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานดังกล่าว อย่างไรก็ดีนะคะ อุตสาหกรรมอาหารทะเลแปรรูปก็เป็นอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพในการทำรายได้ให้กับประเทศไทยในอนาคต เนื่องจากผู้ประกอบการสามารถผลิตสินค้าได้อย่างมีคุณภาพ แล้วก็มีมาตรฐานที่ค่อนข้างสูง และเป็นที่ยอมรับในตลาดโลกนะคะ แล้วก็ยากที่จะมีคู่แข่งมาแข่งขันในอุตสาหกรรมนี้แต่จากปัญหาการขาดแคลนแรงงานนะคะ ก็อาจจะทำให้ผู้ประกอบการไทยบางรายเนี่ยอาจจะมีการย้ายฐานการผลิตไปผลิตในประเทศเพื่อนบ้านต่อไปในอนาคตค่ะ จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดข้างต้นนะคะ เกี่ยวกับอุตสาหกรรมทั้ง สี่ สาขา ก็จะพบว่าปัจจัยหลักๆที่ทำให้อุตสาหกรรมเนี่ยมีความเข้มแข็งในการรับมือกับวิกฤต ก็ได้แก่ความยืดหยุ่นทางด้านการเข้าถึงแหล่งเงินทุน แล้วก็สภาพคล่อง การบริหารจัดการธุรกิจอย่างรอบคอบนะคะ อย่างเช่น อาจจะมีการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็ควรจะมีความยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตและการจ้างงาน และควรมีการยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ทางการตลาด รวมไปถึงควรที่จะมีการเชื่อมโยงกับต่างประเทศให้น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็สามารถทำกำไรแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้สูงที่สุดนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเราไม่สามารถที่จะปรับทิศทางลมได้ แต่เราก็สามารถที่จะปรับใบเรือได้ นั่นก็หมายความว่าเราไม่สามารถที่จะป้องกันวิกฤตการณ์การเงินในอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมของเราได้ แต่เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนโครงสร้างอุตสาหกรรม ให้พร้อมที่จะรับมือกับวิกฤตการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปค่ะ โดยรายละเอียดที่กล่าวมาในวันนี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยของ ITD ซึ่งท่านก็สามารถที่จะเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท ITD ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ท่านสามารถติดตามชมรายการเรียนรู้เพื่อนบ้านได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ